สวัสดีครับพบเจอกับช่อง King Lanchakorn อีกแล้วนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วคอมเมนต์มาคุยกับคิงได้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่า ตอนนี้นะคะ เราเดินทางมาถึงทะเลสัตหีบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช
ก่อน่ก่อนจะไปดูบรรยากาศทะเลนะคะ ขออนุญาตรีวิวที่พักก็คือภูสินรีสอร์ทภูสิงห์แคมปิ้งรีสอร์ทนะคะ
ใช่มาก
วันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้ห้องมาห้องหนึ่งนะคะ เป็นโซนตึกด้านหน้าเลยนะคะ ตึกแรกเลย และโซนนี้นะคะ คุณแม่จะบอกว่าเป็นห้องราคาปกติอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะจำไม่ถ้าจำไม่ผิดก็คือ สามพันห้าร้อย นะคะ
ใช่ใช่ใช่
สามพันห้าร้อยแต่ว่าได้ได้ราคาที่มากับทิปนะคะ
เราเราเข้ามาดูกันเลย
แล้วก็ลดราคาลงไปอีกเพราะว่าหลุดจองนะคะ ก็เหลือเพียง สองพันสองร้อย บาทนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้ามาดูด้านในกันเลยนะคะ เอ้าคิง เข้ามานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีห้องนั่งเล่นค่ะ นะคะ ใครที่มาสักครอบครัวสักประมาณ ห้าหก คนนี่สบายๆนะ เอาจริงๆ ก็คือหลังนี้นะคะ สองพันสองร้อยก็
มีขนมแถมมาด้วย
อ่ามี <laughs> มีเรียกเรียกว่ามีมีมาม่ามีอะไรไว้ให้นะคะ ก็มีสองห้องนอน นะคะ
ใช่เรามาดูห้องน้ำกันก่อน
อ่ามีสองห้องนอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำอยู่ในส่วนห้องนั่งเล่นนะคะ
แล้วมีรองเท้าด้วยเห็นไหม
ค่ะ มีมีรองเท้าสำรองด้วยน้องคิงบอก
เออไป
นะคะ อันนี้ก็เป็นโซนห้องนั่งเล่น ซึ่งคาดว่าวันนี้คงไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราจะไปปาร์ตี้ด้านนอกนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อน
มา
ก็จะมีห้องนอนนะคะ อันนี้หนึ่งห้องนอนใหญ่ ที่มีห้องน้ำในตัว
โดกระโดดขึ้นเลยได้ไหม
เป็นส่วนตัว นะคะ โน่นโน่นไม่หล่นแล้วครับลูก นะคะ ก็อันนี้เป็นเป็นห้องน้องคิงจะเลือกเลือกว่าจะนอนห้องนี้นะคะ
แล้วพ่อก็มานอนตรงนี้
อ่าพ่อก็นอนตรงนี้ด้วยนะคะ
แล้วแม่ไปนอนห้องนี้ไหม
<laughs> ไม่ให้แม่นอนอีกห้องเหรอ อ่าอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีห้องเล็กนะคะห้องเล็กที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ
มีแอร์ด้วย
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย นะคะ
มีหน้าต่างด้วยในเกมห้องนะ
อ่าห้องนี้นะคะ มีหน้าต่างนะคะวิว location เข้าออกนะคะ น้องคิงเนี่ยอยากจะกระโดดที่นอนเต็มที่แล้วนะคะ อันนี้ค่ะก็ก็ก็ประมาณนี้นะคะ
อืม
สีใสก็ดู
นี่มีกระจกด้วย
สดใสนะคะ เด็กก็น่าจะชอบเนาะ ดูน้องคิงตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าปกติน้องคิงมาทะเลกับคุณตาคุณยาย ก็จะไปแบบไปเช้าเย็นกลับเนาะเพราะคุณตาคุณยายก็คือแบบผู้สูงวัยก็จะไม่ค่อยนิยมค้างใช่ไหมคะ
ดู
คือแบบเหมือนออกแต่เช้า
มีอะไรด้วย มันเรียกว่ายังไง
เรียกว่าอะไร stopper นี่ไงที่ล็อกประตูไงลูกนี่ นะคะ
ที่ล็อกประตูเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนคุณตาคุณยายอะค่ะ สูงวัยก็ไม่ค่อยจะแบบไอ้นี่สักเท่าไหร่
ที่ล็อกประตูเปิด ใช่ไหม
สงสัยอะไรลูก
ปิดประตูกันก่อนเถอะ
อ่ะโอเค เราปิดประตูเรานะคะ เราอยู่ห้อง บี สาม นะคะ อืม
เอาล็อกนะคน
อืม ล็อกเลยครับ โอเค อันนี้ก็เป็นผ้าม่านนะคะ ถ้าเราอยากจะส่วนตัวเราก็ปิด
เอามา ปิดแบบนี้
ผ้าม่าน เย่
มันแสงแสงมันเยอะ มาเรามาปิดบ้านกันก่อน
<laughs> นะคะ
มืดตรงนี้
เออ นะคะถ้าอยากดูทีวีก็เปิดทีวีได้นะคะ
มีแอร์ด้วย อยากดูอ่ะ
อยากดูอะไรอ่ะ อ่ะ ปิดคลิปนะคะน้องคิงปิดคลิปเลย
วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาคุยกับคิงได้นะคะวันนี้จะรีวิวเร็วหน่อยเพราะว่าบ้านเรามีแค่
อะไรนะ
บ้านเรามีแค่นี้
บ้านเรามีแค่นี้แต่ว่าที่ภูสิงห์รีสอร์ทนะคะ มันก็จะมีห้องขนาดอื่นๆอีก มีไซส์อื่นๆอีกมีอีกหลายตึกนะคะ
ไม่ไหวแล้วอยากกิน
ใครที่แบบสนใจนะคะ จะเข้ามาก็ก็สามารถนะคะ
โอ้ my god
เข้าไปชมเว็บไซต์ของเขาได้นะคะ
มันมันเป็นชีสทอง
โอเค
มาเดี๋ยวแกะเอง
bye bye ก่อน
บ๊ายบายขอบคุณครับ
อืม